โอ้โห ดีมากเลย ใหญ่หนาแล้วก็ยืดยาวนะยังช่วยในการเร่งการขยายกอของต้นหอมของผมได้อีกด้วย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังนอนอยู่บนที่นอน สวัสดีเพื่อนที่ยังไม่ได้อาบน้ำนะ <laughs> ยิ้มมาดิ <laughs> บอกอย่างนี้ เอาทำไมรู้เนี่ย ทำไมรู้ว่าฉันยังไม่ได้อาบน้ำ วันนี้นะครับ ผมผมทำการหมักตัวน้ำหมักตัวหนึ่ง แล้วผมสังเกตว่าผักในสวนของผมนะ เพื่อนๆสังเกตไหม ว่ามันจะเขียวมันจะ มันมีความเขียวมันมีความสดชื่นมากๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู ตัวนี้เป็นผักชีใบเลื่อยนะ เพื่อนๆดู อันนี้ผมยังไม่ได้รดน้ำนะครับ ผมรดตัวไอ้น้ำหมักตัวนี้เข้าไป สรุปน้องกับแทงดอกออกมาทุกกระถางเลยนะ ด้วย แล้วสังเกตดู ไอ้ความอวบอิ่ม ความสมบูรณ์ของใบ มันโอ้โหเพื่อนดู มันพยายามจะแย่งกันแตกแตกยอดแตกหนอ แตกกอออกมาเยอะมากนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะ เจ้าขาน้อยในกระถางน้อยของผมเนี่ย ดู แทงยอด แตกยอด แตกหนอออกมา โอ้โห ชื่นใจมากเลยนะเดี๋ยวมาดูกันน้ำหมักตัวนี้นะครับ น่าใช้มาก แล้วก็ทำง่ายมากๆ ไปไปดู ตัวน้ำหมักที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี่ก็คือ นี่ครับ อาหารปลา อาหารปลามันมีโปรตีนอยู่ เยอะๆ เยอะมากๆเนาะ เนี่ยเราก็ทำง่ายๆครับ แค่นำตัวอาหารปลาหนึ่งถ้วยเนาะ มาหมักกับน้ำใส่ขวดโหลอย่างนี้เนาะ แล้วก็นำเทไปรดนะครับ วิธีการรดวิธีการใช้นะ ผมผมจะพาเพื่อนไปทำนะครับ อืม มา วิธีการใช้ที่ผมใช้ในสวนนะ ที่แรกก็ลองดู เอ๊ะ มันมี มันมีตัวน้ำตัวอาหารปลา มีโปรตีนใช่ไหม ให้ลองมาใช้ในสวนดูซิมันจะเป็นยังไงกับพืชบ้างนะครับ สรุปก็อย่างที่เห็นเลย เขียวงามอร่ามชามเชียว วิธีการใช้ก็เทไปเลย ใช้ประมาณหนึ่งถ้วยนะครับ ทำง่ายนะ ใครอยู่บ้านจัดสรร อยู่ห้องพัก อยู่คอนโดนะครับ ชอบในการปลูกผัก แต่ไม่มีปุ๋ย ถ้าทำปุ๋ยหมักแบบที่ผมบอกก็อาจจะมีการส่งกลิ่นเนาะ วิธีการนี้ผมว่ามัน perfect สุดแล้ว ผสมน้ำไปเลย อัตราส่วนที่สองถึงสามลิตรนะ เนี่ย แล้วก็มันก็ไม่มีกลิ่นนะครับ เห็นไหม ถ้าเรามีน้ำหมักดีขนาดนี้ แล้วทำง่ายขนาดนี้ เพื่อนๆจะทำไหม คือว่า เนี่ย แค่เนี้ยง่ายๆ อย่างผักชีใบเลื่อยใช่ไหม สังเกตดูใบ อันนี้ผมไม่ได้รดน้ำไม่เฉยนะเนี่ย น้องเอาอยากจะเหี่ยวๆนิดนึง แต่ผมก็รดนี่ครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ รดไปเลย โอ้ แล้วใบโอ้โหสังเกตดูเลยว่าใบเดี๋ยวจะให้ไปดูทางใบน้องแย่งกันเกิดมากเลยเหมือนกับน้องได้กินอาหารอร่อยอ่ะอาหารที่มีประโยชน์กับเขาอ่ะ เนี่ยโอ้โห ดีมากเลยเพื่อนๆสังเกตดูการแตกใบ การแตกยอด มันอวบมันอิ่มมากเลยนะครับ สังเกตดูใบก็รู้เนาะว่าพืชสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ ใบจะใหญ่ ใหญ่หนาแล้วก็ยืดยาวนะครับอันนี้ผมก็เด็ดไปกินตลอดนะนะครับมันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้นิดนึงเนาะไม่เป็นไรนะครับรับรองได้เลยว่าสูตรเนี่ยดีมากแถมยังไม่พอนะยังช่วยในการเร่งการขยายกอของต้นหอมของผมได้อีกด้วย เนี่ยดู รดไปอย่างละแก้วพอนะครับแล้วก็รดน้ำปกติ เนี่ยน่าทำมากเลย เอานะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับวิธีการทำน้ำหมัก ง่ายกว่านี้มีอีกแล้วแล้วมาพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ กับวิธีการทำเกษตรรูปแบบง่ายๆ ที่ไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีนะครับ มาเราดูกันว่าพรุ่งนี้ผมจะทำคลิปอะไรมาให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์ก็นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไปให้กับเพื่อนพี่น้องเกษตรเราด้วยนะครับ ที่กำลังประสบปัญหาในการอยากทำน้ำหมักแต่ไม่รู้จะทำน้ำหมักอะไรดีนะครับผมก็แนะนำ ทำน้ำหมักอาหารปลาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยง่ายมากนะครับนำแค่อาหารปลามาใส่น้ำแล้วก็แช่ไว้ หนึ่งถึงสอง คืนก็สามารถนำมาใช้ได้แล้วเนี่ยง่ายด้วยเนาะนะครับอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับดูคลิปนี้เสร็จก็อย่าลืมลุกไปอาบน้ำแปรงฟันล่ะ <laughs> กับใครที่ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ